นี่อาป้อมชนเผยทำไมเลือกมิกกี้ นนท์เป็นคู่ชีวิตแม้มีเศรษฐีรุมจีบกันเพียบเป็นคู่ช่วงหลังๆไม่ค่อยได้ออกมาโมเมนต์หวานๆออกมาให้เห็นกันสักเท่าไหร่สำหรับคู่ของสาวเจนี่อาป้อมชนกับอาป้อมเพชรและสามีนิกกี้กี้นนท์และอาป้อมเพชรและที่ล่าสุดเจนนี่ก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวความรักกับสามีร่วมกันในการเคลียร์ถึงประเด็นเรื่องที่ต่างๆบางช่วงบางตอนในรายการเจนนี่ก็ได้เผยถึงสาเหตุที่เลือกหนุ่มนิกกี้ว่านั้นอะไรเศรษฐีหลากหลายคนมาจีบแกแต่แกเป็นแฟนกับแกทุกๆคนก็ชอบเจนนี่หมดเลยแต่ก็ไปมาในความรักในวันหนึ่งไม่จำเป็นต้องคนนั้นต่อคนนี้เป็นอะไรและความรักมันเกิดขึ้นและไม่ได้ได้ไงๆและความระหว่างนิกกี้กับเจนนี่ บอกเราเป็นคนที่รักใครรักคนเรื่องอื่นๆและเป็นเรื่องรองหมดเลยค่ะในการรักและก็ต้องรักด้วยความรู้สึกจริงๆออกมาทางสายตาและความรู้สึกจริงๆเพราะมันเป็นและเพชรนั้นฉันจริงๆถ้าวันหนึ่งและไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วเงินทองก็เอาไปไม่ได้อะไรและเอาไปไม่ได้ก็เลยบีบไปไม่ได้เลยค่ะแต่สิ่งที่เอาไว้ไปได้ก็คือความรู้สึกและความรักที่ผูกพันไว้และวันหนึ่งและเจนก็ต้องนอนบนเตียงและแบบในโรงระโรงพยาบาลและอยู่กับคนที่เรารักเราจะตายอย่างสงบมากๆว่าค่าคติของเจนนี่ สามีน่ารักมากเลยทีเดียวค่ะ